นี่จะเป็นส่วนพักนะแต่ของกินสำเร็จรูปลาลาอย่างหอนว่าลอยยอย่ารักสิ่งกันนะอ้ย <laughs> อ่อนโอ้ยอยอกเนาะไ้มานะเนาะโดนึงียเจ็ดสิมหาไร์สดมาขึ้นนี่เด้หาซิบเรียนก็เลยออกตลาดมาเลยแขนน้งพ้นออกตลาดมาเลยเข้าใจบอไลฟ์สดใน YouTube เข้าใจบอจักบอ อัดตัวื่อยาเอ้ยบนไออยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายทำแทะอยากเข้าไปมันไม่ขายคำเละไกลไปสู่เพราจะแต่งงานสบายดีสบายดีทีมทุกคนเด้อวันนี้มาพบปะกันเนาะกับบัตเตียงกลางหน้าเนาะวันนี้เป็นวันเป็นต้นเสาร์ของวันพระฮาร์ดพี่น้องเอ้ยฝนอย่างโตขยุดขย้อนเนาะคืนนี้ตกแงนะ่ะมาบัตรเตียกันเสร็จออกไป ตลาดเนาะไปหาซอกซื้อของ,งกินมาไว้ตูเ้เย็นก่อนเพราะว่าย่านว่าฝนตกหนักอ่าน้ำม,มันสิ้นสุที่ตัวมมันสิไปมายากเนาะพี่น,น,นอ้องเนาะเอวตุ้ยเราสิไปรอเบิ่งอ่าหากันกินมาไว้อ่าม,ามาตุนไวน้นเนาะพี่น้องเนาะาว่าฝนฟ้าเนี่ยนี่ไปมาบ่สะดวกง่ายอุ้งแกยิงพี่หล่อเนาะและ้วก็สิลองไปเบิ่งว่าตลาดเฮาสิมีหยังแไงซื้อว่า สีเนี้ยเมื่อกนแล้วก็มาไหวถุยเย็นไหวเนาะไห้ไปกินเนาะยำส่อยำเพลนยำแหลมเนาะกินชีวิตประจําบ้นไหนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนกันยังโตกะปว่ปวยปยยังปวยยุทธปวยอนจะหนีพี่น้องเอ้ยจะวางกับสีรองไปคอยไปพี่น้อเนาะเจ้าบรรยากาศน้ำทางน้ำตลาดในเมืองเอ้ยพี่น้องเลย้นกันโต๊ะกูยุทธวส้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศการเดินทางยำปลายำก้นวาณนัากันเซ็นตานี่เป็นยรักซ้มดี่น้าเอนี้กะปลาตุยมาทางนี้เนาะเพราะว่าปลตุยมาไรซสดอยู่หองโม่เป็นอ่าวงเวียนรักซามนะวงเวียนหนังหงมอหนังมมแข้ง ไปชิไปเขาไปตลาดลากนะักสามเนาะเบิ่งว่ามีอาหารการกินอย่างแน่เนาะปลาตุ๋นก๋วยเอี๋ยวซีอิ๊ซื้อมาฟื้นไหวซื้อเย็น,ววยน,นะพี่น้องใคเห็นกินยนีไปมาอยากนะพี่น้องเนาะไปตอนนี้ปลาตุ๋นก๋วยเตีตลาดลานะารักสามเลยเนานะเพราะว่ามาตุ๋นอยู่ไกลๆเนาะพอมาร้อยซดขึ้นอีกเยอ,อยู่ห,อหองงนะ้องห้องมูเนาะแล้วก็นอวดห้องมูแล้วตื่นไปเสาร์มากอะชิมาแไปตลาดเนาะซื้อของกินเมื่อไรเฮื่อนพี่น้องเ าาเนะตลาดรักสนะา,ามันมเนาะอ๋อตะปูมันจะมีสองตลาดในเมืองเมืองสมุทรเกียใตเขาจะมีตลาดเมืองไม้อะไรกับตลาดรักสามเนาะการบนตกพี่น้องเลยบนกต็ตกะมายุดบนเสาพี่นอ้องตกแต่ผมแหละทิศหนึ่งทิศใต้แหละพี่นอ้องเนียตลาดรักสามเดินน้อง ไปจอดรถอลไระไก็ไปเลาะเบิ้งเนาะกินเนาะไปนองเนาะมมียังไงมียังน่เมื่อไป้กินเมื่อให้กินขอารัวะหละ ตลาดรักซ้ำเขาจะเป็นตลาดแรงเนาะแต่ว่าตลาดเสาเขามีอยู่แต่บโบราณเนาะแต่ว่าต้นแรงเขาเจะเอาไปมาขา,ายนะีร้ายเนาะแต่ว่าตลาดเสาแท้ๆมันตลาดอยู่เมืองใหม่เมืนเนอ่อเด้อพี่น้องเริ่บรรน,นั้นชิบไปตลาดเสาให้เบิ่งเด้อตอนนี้มาตุยนพวกตลาดเลยเนาะเดี๋ยวจะข้าไปเนาะพักการลมคา้าใหญ่นีน่โลเท่าะไรโลชิบหาวะเอาโลหนึ่งเนาะเดือดต้มง,ง่ามันเนี่ยประกาศเลยที่กันบ่ เออเนี่ยเราโลเนีย่ยโลชิพาฮะเออติดสกันเลยนะเ,เลยหรอพรองป้อมเลยอฮาซองมัดไว้ขวากินสามชิพันเนาะ ชิ้นๆ <po bio> เนาะชิ้นหวยิ้หมูจะน้อยจะน้อยหน้ามึงก่อนตลาดเนาะตลาดจะเป็นตลาดแหล่งตลาดต้นเสากระมีอยู่เป็นร้ายตลาดเสาจะเป็นตลาดเมืองใหม่เนาะตลาดตลาดแหี่งจะตลาดนี้ทำอะไรกินปูเกินปลาก็จะเอาคล้ายพวกแพปลาแม่น มาตัวแรงนะตรแรงบ้างนั่นเนาะม่ใ่รอิงสิหมูบังนาวคกนจะได้ไหมก็หาขันเะไวะสมหาพันเนี่าเลใส่แจวเรื่องมาอันใหญ่ไงนะมันหนาไม่ร้ายนะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนพักนะแล่ของกินสำเร็จรูปลาลาอย่างป<ะ>่าปลาเลียงป่ะนี่ป้านี่โลดจะได้โลดซีชิฟป่ ปลาดุกเดะเอาป,าาป,ปลาหนิ่น่มาไหวปีงปลานิ่โลนึงซะโลชิ0ิพันน่อย <c oughs> ปีกินไม่แรงเออไม่ต้อต้นสวยี่หอดว่าโลยเน อย่ารักสิ่งกันไลหอยอก่ยอกเนาะเตี้มบอโลฮะโอ้ตัวหนึ่งพูดีแต่โลเนาะโอเค่ะย่ามิสือสินมูอีกเนาะพี่น้อนะว่าตอนนี้ประตไบางนาอล้วก็อะไป้าวันนี้นมาปีพี่น้อนะนกับปอเส้าเนาะนี่มปตูมิสือสินมูเม่อหเนาะมู โลจะได้นี่ยโลจะซีหาจะซีหาว่าทุกอ,อาอโลหนึ่งอเอาสินผส,สมส,นนสามสันเนอสินผสมซ้ำมาจากดาดมาที่จากดาดพี่จะซอยจะสินดาดกินเห็นะขัวเนี่ยเติมให้เยอะพี่สาว <laughs> สี่หมูนะ โด 75, 75, นเจ็ดสิบห่าเจ็ดสิบห่าฟันเงินตอนนี้บัรเตรดิตอะไรมากครบอนะเนาะเจเมื่อวันท่านไหนพี่นนเนาะฝนเนี่ยต้องแห้งอ่ะพี่นาะเจ๊โยธามานันเศร้าไอ้ ตยไลยสื้อเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะจะเดินทางกรับแข็งฝนมาเลยพี่น้องฝนมาเศร้าจ้าเถื่อทบยุทธ์พยนเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศในการเดินทางย่มฝนเส้นทางนัตพื้อแห่งเบื้องเน้องเด้อบาซิมีอย่างนี้อย่างนี้เนาะตามไปเลยเก็บบรรยากาศตอนเมื่อให้เบิ้องนั้นนึ่งนะพี่น้องเด้อตอนมาประเกันอยู่ใกล้ๆน้องลืบหมดเลยทายยังไงจะเป็นเส้นทางล้วงเนาะจะ่ากระเพื่อนคุ้มหนึง ทางรวมสิทธบัตรเนาะอ่าไปฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะยากยุ่งยากนิดนึงเนาะการสัญจรไปมาก็ละไรระบาดระวังนี่นเนาะเส้นทางเส้นทางหลวงคลองตะปูเน้ะเส้นใหญ่เนาะอ่าจะมีธนาคารเลี้ยงกันแถวนี้ อาจจะพังบริษัทเจนเนอร์นี่เด้อเพราะว่าฝนเสียงฝนเสียงรถแน่เนอนลายยางเคยกับสิ่งที่ายเล็หน่อยเนาะจะเล็กเล็หน่อยก็บับต้านพายไปอยู่เือนเลยพี่น้องผพาเมื่อแน่ฝนตกพี่น้องมีธรรานาคารพัฒนาเนาะมีธนาคารเลี้ยงธนาคารอยู่ลายธนาคาร่มีพัฒนามีส่งเสริมมีการค้ามีอามาไซวัสดุมาสไซก็มีนเนาะ อาศส้กอางมาสดุกอซางเด็กมีหาอาหารกินเขานำทางมาทางไงทานเลื่อนรถเืรสองเอนซ้ารธนาคารนะเป็นธนาคารการขาล้องเอ้าไปหลอกักรับก่อนพี่น้องบนตกแหงไราเบ่ไว้บ่ไว้มาเจอกันอยู่ขน้เลยหลอกเดิเลย speed i t ข้างนู้นเลยหอกพีน้องเนาะรถน้นางบ้านบัตกับใช่ประมาณนี้แล้เนาะถวกล เอสบ้านในเมืองเนาะเอสบ้านของแข่งกับประมาณนี้นะพี่น้องเราบันประตูสองไม้ทายแถวเขตมเมือนะงซีซีตัวเมืองในเบิองเนาะอันนี่จะเป็นอยู่ในเมืองสะไม่คิดใส่เขเนาะอ๋อหนาวเมันจะเป็นหอกมาสุมใหญ่เลยพี่น้องเดินหมอกมสุมใหญ่เนาะอ๋อหนาวโอ้โหโหดเกินหนาวชัวร์เลวพี่น้องเอ้ยนนท์ท่านอ่าเด้อ เียนมอจันทานาทีมาตุยเฮียนตอนสมัยยังเพียนมาสัยมเนาะนี่จะเป็น่ส้างอประสมใหญ่มาตาก็ได้คนเอิ้นคนหอผสมใหญ่เนาะอตันนี้ระตุยกับช่มากอนมากไก่ชอนเพื่อนากเนาะ ก้นปาซ่าไปเนาะเนาะมีเจะหอนเกินปลาตุยเนาะน,นี่เกินปลาตุยเนาะนี่แต่คือหานที่ว่าปลาตุยท้ายนะหานน้องสาวเนาะนี่เกินปลาตุยกับอยูน่นี้ประมาณนี้โด <c oughs> นข,นขัดไก่เอาเอาไว้แน่นี่กินไว้กินฟื้นกินชิ้ไว้ฝ้นโต๊ะไรข่า,ขานไป,าไปเดี๋ยวมาเดียวนี่ป้ามีสินมูมีพักไป เพื่อนางเพื่อนางอยู่ไหนล่ะไรซ์สดเมื่อคืนนี้ได้่ยหาสิบเหรียญก็เลยออกตลาดมาเลยแข้งพ่นออกตลาดมาเลยเข้าใจบอกไรซ์สดใน YouTube เข้าใจบอกจักบอก่จักเนาะแต่ไลฟ์สดมาเนาะก็เลยว่าออกตลาดมาเลยเนาะมาไหวกินนั่นแหละพี่น้องเลยเพราะว่าหยามฝนเนี่ยกับไปมาหยาบ อันปั้วพี่น้องน้องตอนนี้บลาตุ๋ยก็มากหอดเพื่อนนะเนาะแกงผอกแกงโน้ดมานห่ือนกันเลยต้มกระเทมอะไรปลามาตัวนึงมาพี่น้องเนาะมัานิ่นเมื่ไรเมื่อไรปีกกลินเนาะสีหมูโลนึงนะครับพักหน้าอย่างเงี้ยอะไรเนาะพี่น้องเนาะไว้ย็ดกินพี่น้องเลยไวตุ้นไว้โนตกไปมาเนี่ยที่ว่าปลาตุ๋ยไปื่อไรซุดแน่ะห้อง ของมูนอ้อยจะเป็นไก่ตลาดเนาะแล้วก็ออกมานำเสาตะเวีนเยนซื้อมาเลยแล้วก็พอว่าประตูในไร้ซุสดไส่เมื่อคืนนี้จากโดนเอ็ดเนาะน้องเอ็ดเนาะจากพี่น้องทางอเมริกานเนาะน้องเอ็ดมาหายหาศิษยเรียนก็เลยเป็นการขอขอบใจเนาะที่ว่าเีาได้ขึ้นออกตลาดเนาะพีน่น้องท่านมาใหมกินอย่างเสียตะขอบในขัวเนาะพี่น้องอะไรสนานแล้วพี่น้องก็คิดตระการชี ปิดคลิปตอนนี้น้องแล้วก็มีคลิปใหม่ๆขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นประตูอิสิตายเบิร์อีเดอร์แล้วก็ตอนนี้ก็สิอาบนาบกินข้าเขาแล้วพี่น้องเราเหตุการณ์หนึ่บริษัทไทยเราพี่น้องแต่ก็ชีวิตประจำวันก็แน่นอนเลยพี่น้องได้ออกนันโดนเลยทายตัวหนึ่งจะไปเจอเจอบริษัทไทยนั้นว่าส่วนนัประตูอีกเกิดอุบัติเหตุลายอย่างนั่นแหละแต่เงียบไปโดนเลาวพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้กลับมาทายขึ้นแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เ้อกดไลค์กดแชร์เลยว่ะกดติดตามนะครับทุกคนนะบ๊ายบาย